สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเจาะลึกกันเรื่องที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ Vibe Coding ค่ะ คือเราเอาข้อมูลมาจากวิดีโอสอนพื้นฐานของทีน่าฮวงนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ แบบว่า แค่เราบอก AI กว้าง ๆ ว่าอยากได้แอปประมาณไหน อย่างแอป Daily Vibes บันทึกอารมณ์ง่าย ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วLLMs หรือ Large Language Models เนี่ย ก็จะแบบเนรมิตโค้ดให้เราเลย ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนง่ายมาก ๆ เลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีศาสตร์มีศิลป์ของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่แบบพรึบเดียวได้โค้ดดีๆ มาเลย การจะ vibe กับ AI ให้ได้ผลดีเนี่ย มันต้องเข้าใจหลักการสำคัญบางอย่าง เหมือนคุยกับเพื่อนร่วมงานที่เก่งมาก ๆ แต่ไม่มีเซนส์แบบคนนะครับผม
อือหือ น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทักษะจริง ๆ ที่เราต้องมีเพื่อควบคุมเวทมนต์นี้เนี่ยคืออะไรบ้าง เราจะมาแกะ 5 หลักการพื้นฐานที่อ้างอิงจากคอร์ส Vibe Coding 101 กันเลยนะคะ เริ่มกันที่หลักการแรก การคิดหรือ thinking ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าสำคัญมาก คือต้องคิดให้รอบคอบก่อนสั่ง AI
ถูกต้องครับ คือมันมี 4 ระดับการคิดเลยนะฮะ ลองนึกถึงแอป Daily Vibes เมื่อกี้นะครับ ระดับ Logic ก็คือแอปนี้ทำอะไร อ๋อ บันทึกอารมณ์ ระดับ Analytical เป้าหมายคืออะไร ให้ผู้ใช้บันทึกง่ายๆ ดูย้อนหลังสะดวก ระดับ Computational ต้องมีอะไรบ้าง ปุ่มเลือกอารมณ์ ช่องใส่ข้อความ ปุ่มบันทึก หน้าแสดงผลอะไรอย่างนี้ครับ ระดับ Procedural แล้วจะสั่ง AI ยังไง เขียน prompt ให้สร้าง UI แบบไหน เก็บข้อมูลยังไง คือการคิดให้ครบแบบเนี้ย มันช่วยให้เรารู้ว่าต้องการอะไรจริง ๆ แล้วก็สื่อสารกับ AI ได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อ แล้วเหมือนมีเครื่องมืออย่าง Product Requirements Documents หรือ PRD ด้วยใช่ไหมคะ ที่เหมือนเป็นแผนที่ให้ AI รู้ว่าต้องสร้างอะไร มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ขอบเขตแค่ไหน แบบนี้ยิ่งชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าใช้ AI ช่วยร่าง PRD ได้ด้วย
ใช่ครับ พอคิดภาพรวมออกแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญต่อมาก็คือ Framework ครับผม Frameworks การบอก AI ไปเลยว่าอยากได้เว็บด้วย React หรือใช้ CSS แบบไหนเนี่ย มันเหมือนบอกเชฟว่าอยากกินอาหารอิตาเลียนนะ อะไรแบบนี้ครับ เชฟจะได้เลือกวัตถุดิบเทคนิคที่ถูกต้อง ดีกว่าปล่อยให้เขาเดาใจเราเอง
อืม หมายความว่าถึงเราไม่ต้องเขียนโค้ดเอง แต่ก็ยังต้องพอรู้โครงสร้างบ้างใช่ไหมคะ เช่น หน้าบ้านหลังบ้านอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ไม่ต้องถึงกับลงมือเขียนเองเป๊ะๆแต่การเข้าใจโครงสร้างพื้นฐาน เช่น front end back end เนี่ย มันก็ยังสำคัญอยู่
แล้วถ้าไม่แน่ใจก็ถาม AI ได้เลยใช่ไหมคะ ว่าโปรเจกต์แบบนี้ใช้เฟรมเวิร์กไหนดี
ได้เลยครับ ถาม AI ได้เลยมันช่วยแนะนำได้ครับ
โอเคค่ะ หลักการที่ 3 จุดตรวจสอบหรือ Checkpoint กับการควบคุมเวอร์ชัน Version Control โห อันนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ นึกภาพงานที่ทำมาตั้งนานหายไปหมดนี่สยองแล้ว
ใช่ครับ ใช่เลย การกด save บ่อยๆ หรือใช้ระบบ Version Control เนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นมาก เหมือนเราเซฟเกมเป็นระยะระยะนั่นแหละครับ เครื่องมืออย่าง Replit อาจจะมีระบบในตัวก็จริง แต่ว่าการเข้าใจหลักการแล้วก็ใช้เครื่องมือมาตรฐานอย่าง Git หรือ GitHub เนี่ย ก็ยังเป็น best practice อยู่นะครับ เหมือนมีเซฟหลายชั้น ปลอดภัยกว่าเยอะครับ
อืม เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเกิดปัญหาล่ะคะ นั่นก็นำมาสู่หลักการข้อที่ 4 การ debug หรือ debugging การแก้บั๊กนั่นเอง
แน่นอนครับ ไม่มีโค้ดไหนสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกหรอกครับ การเจอบั๊กเป็นเรื่องปกติมาก ๆ ทักษะสำคัญคือการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบครับ ต้องหาให้เจอว่าปัญหาอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆ ลองแก้ทีละอย่าง เหมือนหมอวินิจฉัยโรค ไม่ใช่สุ่มให้ยาไปเรื่อย ๆ ครับผม
แล้วเราจะใช้ AI ช่วยแก้บั๊กยังไงได้บ้างคะ แค่บอกว่าโค้ดพังเฉยๆ นี่คงไม่พอใช่ไหม
ไม่พอแน่นอนครับ ต้องบอกอาการให้ละเอียดเลย เช่น Copy ข้อความ Error ที่เจอไปให้ AI ดูเลย หรืออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เช่น พอกดปุ่มบันทึกแล้ว UI มันซ้อนกันแปลก ๆ ครับ อะไรแบบนี้ ยิ่งให้ข้อมูลมากเท่าไหร่ AI ก็ยิ่งช่วยได้ตรงจุดมากขึ้นเท่านั้นครับ
อ๋อ ซึ่งมันก็เชื่อมกับหลักการสุดท้ายพอดีเลย คือบริบทหรือ context นั่นเอง
ถูกต้องครับ สรุปง่ายๆเลยคือ ยิ่งเราป้อนข้อมูล ป้อนบริบทให้ AI มากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น เหมือนเราบอกทางคนขับแท็กซี่ครับ ยิ่งบอกละเอียดว่าอยากไปไหน ผ่านทางไหน เลี้ยวตรงไหน มีจุดสังเกตอะไร ก็ยิ่งถึงที่หมายถูกต้องแม่นยำ บริบทที่ว่านี้ก็รวมถึงPRD ที่ละเอียด ภาพร่างคร่าวๆ หรือ Mock up ข้อความ Error ที่ชัดเจน หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมที่เราใช้งานด้วยครับ
พอเข้าใจหลักการทั้ง 5 ข้อแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูกันค่ะว่า ถ้าเราจะสร้างแอป SEO Tag Scout จริง ๆ ด้วย Replit เนี่ย เราจะเอาหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้างคะ
ครับ ก็เริ่มจากใช้ ChatGPT ช่วยสร้าง PRD ก่อนเลย อันนี้คือ thinking นะแล้วก็กำหนดว่าจะใช้ React อันนี้ Frameworks แล้วค่อยสั่ง AI ใน Replit ให้สร้างโค้ดเบื้องต้นขึ้นมา พอได้โค้ดมาชุดแรก ก็บันทึกเวอร์ชันไว้ก่อน Checkpoint จากนั้นลองรันดู ถ้าเจอข้อผิดพลาด เช่น ดึงข้อมูลแท็กไม่มา ก็ส่ง error message ให้ AI ช่วยหาทางแก้ debugging โดยอาจจะอธิบายบริบทเพิ่มเติมว่าเราอยากได้ข้อมูลแท็กแบบไหนจากเว็บอะไร context
อืม เห็นภาพเลยค่ะ ซึ่ง Replit ก็ดูสะดวกดีนะคะ เริ่มง่าย ทำงานบนคลาวด์เลย แต่ก็เห็นว่ามีเครื่องมืออื่นอย่าง Windsurf หรือ Cursor ด้วย พวกนี้ต่างกันยังไงคะ
ครับ Replit นี่ง่าย เริ่มต้นเร็ว ทำบนคลาวด์เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมาก ส่วน Windsurf หรือ Cursor เนี่ย อาจจะมีฟังก์ชันเยอะกว่า เหมาะกับโปรเจกต์ที่ซับซ้อนขึ้น แต่ก็อาจจะต้องตั้งค่าสภาพแวดล้อมเองนิดหน่อยครับ แต่ไม่ว่าจะใช้เครื่องมือไหนนะครับ หลักการ Vibe Coding ทั้ง 5 ข้อเนี่ย ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเลย แค่ปรับวิธีการสื่อสารกับ AI ให้เข้ากับเครื่องมือนั้นๆ ครับผม
มีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับคนที่จะลองทำ Vibe Coding
มีครับ อย่างแรกเลยคือ เริ่มจากเล็กๆก่อนครับ สร้างแค่ฟีเจอร์หลักที่จำเป็นจริง ๆ หรือที่เรียกว่า Minimal Viable Product MVP แล้วค่อยๆ ต่อยอดเพิ่มฟีเจอร์ทีหลัง มันจะจัดการง่ายกว่าเยอะครับ อีกอย่างคือลองมองว่าเรามี 2 โหมดการทำงานหลักๆ ครับ โหมดเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ อันนี้จะเน้นการให้บริบท ให้เฟรมเวิร์กที่ชัดเจน กับอีกโหมดคือโหมด Debug อันนี้ต้องเน้นทำความเข้าใจโค้ดเดิมที่มีอยู่ แล้วก็ให้ข้อมูล Error ที่ถูกต้องแม่นยำกับ AI อ๋อ แล้วก็อาจจะมีการกำหนด rules หรือกฎให้ AI ปฏิบัติตามด้วยครับ เช่น ห้ามเปลี่ยนโค้ดส่วนนี้นะ หรือเตือนเรื่องความปลอดภัยของ API keys เพื่อให้ AI ทำงานอยู่ในกรอบที่เราต้องการครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้ว Vibe Coding นี่เปลี่ยนวิธีการสร้างแอปไปเยอะเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่การเสกคาถาปุบปั๊บได้ของเลยเนาะ ยังต้องอาศัยการคิดที่เป็นระบบ การวางแผน การสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็ความเข้าใจในเครื่องมือที่เราใช้อยู่ดี
ครับผม น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยทักษะที่สำคัญที่สุดของนักพัฒนาอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนจากการที่เรานั่งเขียนโค้ดทุกบรรทัด ไปสู่การเป็นเหมือนสถาปนิกที่ออกแบบภาพรวมกำหนดทิศทาง แล้วก็ควบคุมให้ AI สร้างตามวิสัยทัศน์ของเราแทน การเข้าใจภาพใหญ่และกระบวนการอาจจะสำคัญกว่าการลงมือทำในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองไปขบคิดกันดูครับผม